เรียนรู้สายพันธุ์แพะสายพันธุ์แกะที่นิยมเลี้ยงกันในปัจจุบัน สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์มจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ สายพันธุ์แกะก่อนนะครับ สายพันธุ์แกะที่นิยมเลี้ยงส่วนมากจะมี สี่ สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยครับ ก็คือ หนึ่งก็คือพันธุ์ดอปเปอร์ พันธุ์ดอปเปอร์ก็จะมีลักษณะลำตัวสีขาว หัวสีน้ำตาล ขนสั้น ส่วนสายพันธุ์ที่สองคือซานต้าอิเนส ก็คือลำตัวมีหลากหลายสีครับ สามารถมีหลากหลายสีและเป็นขนสั้น สีน้ำตาลก็ได้ สีขาวก็ได้ สีดำก็มีครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่สามก็คือคาตาดินนะครับ ก็มีลำตัวเป็นขนเล็กๆน้อยครับ ซึ่งก็จะเห็นในตามรูปภาพนะครับ แล้วก็พันธุ์ที่สี่ก็คือ คอริเดล คอริเดลนะครับอ่ะ อันนี้ก็พันธุ์ที่เราเห็นในหน้าจอคือสายพันธุ์ สายพันธุ์ซานต้าอิเนสครับ ก็เป็นสายพันธุ์ลูกผสมแล้วนะครับ ส่วนชีลองฟาร์มก็น่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ลูกผสมซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ผสมมาหลายสายพันธุ์แล้วนะครับ ผสมหลายสายพันธุ์แล้ว ส่วนมากก็จะเป็นแกะ แกะก็เป็นแกะสายพันธุ์ลูกผสม ส่วนมากก็จะเป็นสายพันธุ์ซานต้าอิเนส ซึ่งเป็นสายพันธุ์นี้แหละครับ มีหลากหลายสีนะขนก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าเป็นสายพันธุ์ซานต้าอิเนส พูดง่ายคือสายพันธุ์ซานต้านั่นแหละครับ นี่แหละครับ สายพันธุ์ซานต้าของชีลองฟาร์ม จะเป็นลูกผสมซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์แท้ซื้อไม่ไหวครับ ตัวแต่ละตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ละตัวหลายหมื่นบาทหรือหลักแสนบาทเลยครับ ซื้อไม่ไหวครับ แล้วก็เอาเลี้ยงเฉพาะ ขายเนื้อก็แล้วกันนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวประมาณนี้แล้วกัน ส่วนสายพันธุ์แพะครับ สายพันธุ์แพะที่ชาวชีลองฟาร์มเลี้ยงกันก็คือสายพันธุ์บอลูกผสมซะเป็นส่วนใหญ่ สายพันธุ์บอมีลักษณะลำตัวสีขาว หัวสีน้ำตาลอมแดงประมาณนี้ แล้วลูกผสมผสมอะไรบ้างก็ผสมทั้งสายพันธุ์บอ สายพันธุ์แองโกโนเปียน แล้วก็สายพันธุ์ซาแนนครับ ซาแนนก็คือสายพันธุ์นมครับไปเรียกว่าแพะนม แพะนมเราก็ไม่เลี้ยงก็ปล่อยไปหลายตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นแกะครับ แกะที่น่าจะเป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งมีหลายสายพันธุ์มาก ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนที่แท้จริง สายพันธุ์เดิมคือสายพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าผสมมาหลายสายพันธุ์แล้วนะครับ ผสมมาหลายหลายสายพันธุ์แล้ว แต่ที่สุดคือครับถ้าต้องการจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น แนะนำเลี้ยงทุกๆสายพันธุ์เลยครับ อันนี้ก็สายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์พม่าหางยาวครับ แต่สายพันธุ์แท้จริงเขาสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ เขาเรียกว่าพม่าหางยาววิ่งไปเมื่อกี้ตัวสีขาวคือ อ่าเรียกว่าพันธุ์แพะแพะพันธุ์บอลูกผสมครับ นะครับ อันนี้คือแกะนะครับ แกะ ขนปุกปุยประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม อันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ